โอ้ ได้กล้วยมาเคียใหญ่ ยายลาวอยากกินอยู่พอดี ถืกใจยายคัก ลาวมักกินกล้วยอยู่ เฒ่า เฒ่า
เนี่ย
ข้อยกล้วยเคียใหญ่มานี่
โอ้ ติเฒ่า ได้มาเป็นเครือเลยติ โอ้
เอานี่เฒ่า
เฒ่า
โอ้ย
สุกคาเครือเลย
เอ้ย
นี่บักใหญ่
เนี่ย เพิ่นว่าฮ้อยเกียกินว่าซั่น
ติ
เออ
โอ้
ฮ้อยเกียละกินสุกคาเครือ เบิ่งแน่นี่ กินเบิดนี่เจ้านี่ หน้าเป็นลิงแท้
เป็นลิงนี่เฒ่า
เป็นลิง
เจ้าคือว่าให้ข่อย
หน้าคือลิงอยู่
เดี๋ยวเถอะ
กินเบิ่งเด้อ หวานเด้อ ข่อยกินนำทางมาหน่วยหนึ่งนี่
ติ
เออ ฮ้อยเกียกินไปสามหน่วย
ติ อีเกีย อีเกียมันคือหยังไงเฒ่า
อีเกียดังวิก เฮ้ย อีเกียค้างคาว
อีเกียค้างคาว อีเกีย คนไทยเขาเอิ้นค้างคาวแม่นบ่
เออ
มันเป็นตัวจั่งใด มันเป็นตัวคือหนูติ
เออ
มีปีก
มีปีก บินได้ บ่คือบ่างเด้
ติ
บ่างตระกูลเดียวกันล่ะ แต่บ่างบินบ่ได้
โอ้
บ่างมันใส่เจิดเอา
เจิดเลย
<laughs> ขึ้นสูงๆ มาเลย เจิดลงมาข้างล่างล่ะ แล่นขึ้นไป
ข่อยได้ยินแต่ชื่อแล้วข่อยบ่เคยเห็นดอก เพราะว่าข่อยบ่เป็นคนดงคนป่า
ห่วย
คนป่า
สิว่าข่อยเป็นคนป่าเด้อ
เป็นคนนั่นแหละเฒ่า
บ่คนป่าก็พอฮู้อยู่ดอก แต่กี้เคยเห็นอยู่แต่ตอนน้อยๆ หวานเนาะ
หวาน สุกคาเครือหวาน
แซ่บคักเนาะ
แม่น
แต่กี้สัตว์ป่ามันหลาย เคยอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ ไฮ่อยู่ภูอยู่
ถ้าไปป่านี่พ้อกล้วยนี่อิ่มดีเนาะ บ่ต้องกินข้าวก็ได้เนาะ หิวข้าวกิน
กินแทนข้าวได้เด้อ
แม่นอยู่
อิ่มแทนข้าว แบกมา อดบ่ได้ ซัดนำทางแล้ว กินนำทาง หน่วยหวานหน่วยใหญ่คักว่ะ
เจ้า
แต่กี้นี่ สัตว์ป่าหลายๆ นี่ คันบ่ไปตัดไง่นี่บ่เหลือฮอดคนดอกนี่
บ่
จักกระรอกกระแตแล้ว กินก่อน กินเบิดก่อน
มันก็แซ่บเนาะ
แซ่บ มันหวานด้วย สุกคาเคีย
ป้า แต่ว่าเจ้าได้มาแต่ไสนี่
เนี่ย โอ้ย อยู่สวนเมียเก่า
สวนเมียเขา
เออ เขาให้มา หวานบ่เฒ่า หวานบ่
บ่ บ่หวาน ฝาด บ่แซ่บพร้อม ข้อยอยากฮากออก
มันคือว่าหวานอยู่
ผู้ใดว่าบ่หวาน ฝาด
ข้อยกินก็หวาน
อี มึงเหนื่อยมันเนี่ย อี สั่นๆ เหียนๆ บ่เป็นตาแซ่บจักเม็ด
วางซั่น
บ่แซ่บ บ่กิน